เพลงนี้ขอมอบให้กับ Mod เจนนะครับ ที่หลอกมอบผู้หญิงนะครับ หัวใจดึงไฟสุมสวงฉลวงดากฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ไรไหนจะทันตั้งตัว ยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ อยู่ดีเจนมาดื้อๆว่ามีเมียแล้ว เจนพูดได้อย่างช่ำชองขออีกสักคน ก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความ ให้ได้หลงเดินตาม รวมตัวถลำใจ จริงจริงเจนรู้เจนรู้เต็มอก เจนยังมาเพ้อพกโกหกหน้าตาย เมียหลวงที่บ้าน เมียน้อยคอนโด แล้วยังหม้อในกาลินาอีก เรื่องมันเศร้า เจนไม่น่าเลย อย่าบอกแล้วว่าอย่าหื่นมาก เป็นไงล่ะ เอาสาวเข้ามา โอ้ มาถามหาเฮียอย่าเลย เฮีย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 ช่วยหนูด้วยมีอะไร คือหนูเข้ามาห้องห้องห้องดีเจอะไรไม่รู้หนูก็จำไม่ได้แล้วหนูเห็น Mod เจนอยู่คือหนูจะมาบอกกับ Mod เจนว่าหนูท้อง แล้วอยู่ดีหนูก็เด้งออกจากห้องเข้าห้องไม่ได้เลยเฮียโอ้โหมันร้ายกาจมากมันไปไล่แบนเขาครับ มันไม่ให้เขาเข้าห้องครับ เนี่ยแค่โอ้โหทำแบบนั้นได้ยังไง ตาย หัวใจดึงไฟสุมสวงฉลวงดากเจน เมื่อเจนมาตัดสัมพันธ์แบนสาวในห้อง สาวไหนจะทันตั้งตัวพิมพ์แป๊บเดียว ปล่อยให้ Mod เจนแบน แบนถาวรทีเดียว ไม่น่าเลยเจนเอ้ย นะครับไปทำน้องๆเขาได้ยังไงได้แล้วเขาก็ไม่รับไม่รับผิดชอบน้องเขาทำอย่างนี้มันถูกต้องแล้วเหรอเจนฮะมันถูกต้องแล้วใช่ไหมเนี่ย โกหกหน้าตาย ยุทธผู้หญิงระวังนะครับ บางที Mod เจนอาจจะโอ๊ยเดี๋ยวพี่ set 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 คอมให้นะ นั่นแหละอ่าแล้ว เริ่มปฏิบัติการหม้อทันที